คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เขามาเจอนะคะ คนที่คุณคิดถึง เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ มาดูกันค่ะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ I can sense you have a new one in your life. ฉันสัมผัสได้นะ ว่าเธอกำลังมีคนใหม่ในชีวิตใช่ไหม งานเซนดีก็มา คิดเอง มโนเอง เข้าใจผิดเองหรือเปล่า Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. การที่ได้ตื่นตอนเช้ามาจิบกาแฟยามเช้ากับเธอนะ แค่เนี้ยมันก็ทำให้วันธรรมดาของฉันเนี่ยเป็นวันที่พิเศษทั้งวันละ รู้ตัวปะ มีคนชอบดื่มชากาแฟ หรือเปล่าคะระหว่างวันในตอนเช้าด้วยก็ได้ No one can replace you เขาบอกว่าไม่มีใครมาแทนที่เธอได้นะคะ คือในที่ในใจของฉันตรงนั้นมันเป็นที่ของเธอนะคะ คุณอาจจะพิเศษกับเขาค่อนข้าง พิเศษสำหรับเขาค่อนข้างมาก หรือไม่เคยมีใครอะทำให้เขาเหมือนที่คุณทำให้นะคะด้วยเช่นกัน I love watching you enjoy eating. คุณเป็นพรีเซนเตอร์ของกินปะ เขาบอกว่าเขารักมากเลยอะเขาชอบมากเลยนะ ที่ได้เห็นคุณน่ะกำลังทานอะไรอร่อยๆหน้าคุณเวลาที่คุณทานอะไรอร่อยๆคุณดูแบบดูมีความสวยคุณดูมีความเป็นแบบธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ แค่ฉับจะเปื้อนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็แบบน่ารักอย่างเงี้ย ketchup ก็เวลาเรากิน French fries เนาะเราก็จิ้ม ketchup ซอสมะเขือเทศใช่ก็อาจจะมีเปื้อนบ้างเกลือนิดๆเขาบอกกำลัง cute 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 น่ารัก I feel so ashamed for stupidly treating you. เขาบอกว่าเขารู้สึกละอายกับสิ่งที่เขาดูแลคุณได้ไม่ดีหรือเขาปฏิบัติกับคุณได้อย่างไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะคะI miss you. ฉันคิดถึงเธอ แล้วเธอคิดถึงฉันปะเออคิดแต่ไม่ถึง I can't deny my heart for you anymore. เขาบอกว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้อีกต่อไปแล้ว มันแน่นอก มันต้องยกออก มันอึดอัด เขาอาจจะเคยผลักไสคุณ ไม่สนไม่แคร์ไม่หือไม่อือไม่แยแสอะไรเงี้ย You are mine เอาไงมโนว่ามา เธอเป็นของฉัน เออกล้าเนาะ I keep looking our old text เขาดูบทสนทนาเก่าๆ ที่คุณกับเขาอะเคยมีร่วมกันแบบเยอะมากเลยนะคะถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายแล้วถ่ายอีก และอะไรอีกจ้า The thoughts of you during separation hurt me like hell เขาบอกว่าช่วงเวลาที่เราสองต้องห่างเหินกันนะมันทรมาน มันใจจะขาดร้อนร้อนก็บางเคสที่ห่างเหินกันไปแล้วหรืออีกในหนึ่งคือ ก็ไม่ได้ห่างเหินกันไปหรอกค่ะ แต่ว่าแค่คิดว่าชีวิตนี้จะไม่มีเธอ ฉันก็ทรมานจะแย่แล้ว